วันนี้เราจะมารีวิวหมานะคะ หมาตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ตัวนี้ได้มาในราคาประมาณสามล้านสี่นะคะ ราคาน้องก็จะไม่ได้แพงอะไรมากนะคะ เพราะว่าน้องเป็นแบบว่าตัวแบบตัวลองๆเนาะ คือหมาตัวนี้เราบอกเลยว่าเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะดุมากนะคะ เป็นคือเราบอกเลยว่าจุดประสงค์ของการเลี้ยงเนี่ยบางคนอาจจะเลี้ยงหมาไว้แบบเพื่อความน่ารักเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนแต่ของเราเนี่ยเราเลี้ยงไว้เป็นอาวุธสังหารนะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเงินเนาะ แล้วบางทีเราเก็บของมีค่าไว้ในบ้านเนี่ยเราก็กลัวขโมยขโจรจะขึ้นบ้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเลี้ยงละออไว้นะคะ ให้เป็นเหมือนกับว่า เป็นเลี้ยงไว้กันโจรนะคะ ถ้าโจรเข้ามาเนี่ยเราจะฝึกการจู่โจมของน้องไว้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ โจรเข้ามาบอกเลยนะคะ ว่าไม่ขาก็แขนนะคะ ขาดแน่ๆมีมีพิการนะคะเพราะดูจากกรงเขี้ยวของน้องไหนรอแม่ดูเขี้ยวหน่อยลูกเห็นไหมเห็นไหมน้องจะแบบเป็นสายดุสายโหดเนี่ยน้องจะจู่โจมแรงมากนะคะ คือแบบว่ายิ่งกว่า พับจี และ อาร์ โอ วี ใดๆนะคะ บอกเลยนี่เห็นไหมตัวแท้งตัวแท้งรังสิตนะคะ ดูดูดูการจู่โจมของนางนะคะ ดู เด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 